สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับพาทุกคน มาดูสนามบินอุบลราชธานีนะครับ สนามบินอุบลราชธานีนะครับ นี่คือเป็นอาคารที่เฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ แต่ก่อนเป็นก็สิมีเหตุการณ์มีไฟไหม้นะครับเนาะแต่ว่าหลังจากนี้แล้วนะครับเฮ็ดมา ดูดีมานะครับผู้คนคึกคักนะครับเนาะ โอเคนะครับ เป็นอาคาร2ชั้นนะครับ นี่นะครับเป็นอาคาร2ชั้นนะครับภายในก็สิมีนี่นะครับเนาะ เป็นร้านค้าร้านขายนะครับผู้คนคึกคักเด้ครับ ผู้คนคึกคักนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่2นะครับ นี่นะครับ ชั้น2นะครับ นะครับ นี่นะครับนี่ครับเป็น อาคารเป็นร้านค้าร้านขายนะครับเนาะ ถือว่าคึกคักนะครับคึกคักอยู่เด้ นี่นะครับมีลิฟต์พร้อมเด้อครับเด้อ ลิฟต์สำหรับขนสินค้านะครับ สายการบินก็สิมีนกแอร์นะครับ แล้วก็อิหยังนี่พี่น้อง อิหยังนี่เนาะ นี่นะครับมีหลายเลยครับเนาะ เจ้าหน้าที่รอนะครับ นี่นะครับมีแต่ผู้หล่อๆเด้ครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้นะครับ แอร์เอเชียนะครับ แอร์เอเชีย อันนี้นะครับ อันนี้เช็กอินเวียตเจ็ตนะครับผมเคยใช้บริการนะครับใช้บริการตัวนี้นะครับ เวียตเจ็ตเวียตเจ็ตนะครับเคยใช้บริการนะครับ เวียตเจ็ตแอร์ไลน์ นะครับทางพี้ก็เป็นโซน นะครับเนาะ ผู้โดยสารขาออกการบินไทยก็มีอยู่เด้อครับการบินไทยนะครับมีนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็สิเป็นในส่วนของ ผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับนี่เป็นที่รอท่านะครับเนาะ นี่ก็พามาเบิ่งนะครับศาลานะครับ นี่ครับ นี่นะครับการบินไทยนะครับการบินไทยก็มีอยู่เด้อครับเนาะ นี่ครับ8 นาฬิกา นะครับการบินไทย ผมเคยใช้บริการสายการบินนี้นะครับกรุงเทพอุบลสุวรรณภูมินะครับเนาะเคยใช้บริการนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับบริการดีนะครับเนาะ บริการดีอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6 6ประมาณ6 7สายการบินนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือผู้โดยสารขาออกนะครับผู้ที่เดินทางนะครับคนที่จะเดินทาง นะครับ จะมีผู้โดยสารระหว่างประเทศผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ นี่นะครับ นะครับ ดูนะครับผู้คนนะครับ คือบริการบัตรโดยสารนะครับ ปกติตอนนี้ยามนี้คนก็สิพักนะครับเนาะ ยามเที่ยงมาแต่ตอนนี้ก็จะประมาณ เที่ยงนะครับก็จะมีคนมาสายการบินก็จะประมาณ ผมเคยใช้บริการช่วงนี้นะครับตอนนี้ผมก็มารับป้านะครับเนาะมารับป้านะครับผมนี่แหละครับ เวียดเจ็ตนะครับเวียดเจ็ตจากสุวรรณภูมิมาอุบลนะครับช่วงเวลา 11:15 น.นะครับคือเครื่องออกจากสุวรรณภูมินะครับแล้วก็มาถึงอุบลเวลาประมาณ 12 นาฬิกาประมาณนี้นะครับจะมาถึงนะครับนี่แหละครับคือช่วงนี้นะครับผมก็จะมารอป้านะครับ นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ ของอยากของกินในส่วนของ บริการซื้อตั๋วนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ ขอบคุณครับนั่นก็จะเป็น ทางออกทางเข้านะครับ <coughs> อันนี้นะครับเนาะ คือจังทางนี้เนาะ
Please hold the handrail and mind your step. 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 Please hold the handrail and mind your step.
อันนี้นะครับ ปฏิภาณทุกคนมาเบิ่งนะครับบรรยากาศ นี่นะครับผู้โดยสารนะครับเนาะก็โอเคนะครับเนาะบรรยากาศถือว่าโอเคดีอยู่นะครับเนาะ ถ้ามาเบิ่งนะครับเนาะข้างบนก็จะเป็น <laughs> ข้างบนก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ นะครับตรงนี้นะครับข้างบนนะครับเนาะ โซนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เขาต้องอยากรู้ว่าเขาก็ต้องไปเบิ่งข้างล่างนะครับว่าเครื่องบินมาหรือบ่ทันมานะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ
Mind your step. Please hold the handrail
นะครับเนาะ
Your step. And mind your step. Please hold the handrail and mind your step. The handrail. Mind your step. Please hold the handrail and mind your step. And mind your step.
ผมบ่รู้ว่าผู้นั้นเป็นไผนะครับบ่รู้ว่าผู้นั้นเป็นไผนะครับแต่ว่าคนก็รุมถ่ายรูปนำเพิ่นดีดีนะครับเนาะ ผมบ่รู้นะครับว่าเพิ่นเป็นไผนะครับ แต่ว่าคนถ่ายรูปนำเพิ่นดีดีนะครับ บ่รู้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับ ก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วผมก็จะเป็นโซนของการนั่งท่านะครับเพราะว่าส่วนมากคนก็สิออกมาหั้นนะครับคนก็สิออกมาแต่หั้นนะครับลงเครื่องแล้วนะครับลงเครื่องแล้วก็สิออกมาหั้น นะครับเนาะ เขตปลอดอาวุธมานะครับเนาะตรงนี้นะครับเขตปลอดอาวุธ ก็สิมีหลายๆอย่างนะครับหลายๆนี่ครับนี่คือคนนี่คือเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ นะครับเนาะ นี่
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินไทยเวียดเจ็ทแอร์เที่ยวบินที่ VZ220 VZ220 ซึ่งเดินทางมาจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ จะมาถึงท่าอากาศยานอุบลราชธานีเวลาประมาณ 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาขอบคุณค่ะ
นี่ครับถ้าอากาศ
Attention please. Thai Vietjet Air Flight VZ220 VZ220 from Suvarnabhumi International Airport will arrive at Ubon Ratchathani Airport about 12 p.m. 12 p.m. Thank you.
นะครับจะเดินทางมาถึง อุบล เวลา 12 นาฬิกานะครับ สายการบินไทย เวียดเจ็ตแอร์ไลน์นะครับจากสุวรรณภูมินะครับ นี่ครับ ผมก็มารอรับป้าที่นี่นะครับ ลงจากเครื่องทุกคนก็จะมาที่นี่นะครับมันจะออกเดินออกที่นี่นะครับ นี่นะครับ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้
และ VZ374 ซึ่งเดินทางมาจาก
เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ท่าอากาศยานอุบลราชธานี
เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยเด้อครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ